สวัสดีครับ สวัสดีซีแฟนคลับนะครับวันนี้ฝนตกครับพี่น้องในมื้อเช้า บ่ได้ไปเลาะห้วยนะครับ นี่คือ กุ้งน้อยกับปลาน้อยนะครับ ที่เหลือจาก ขัดเอากุ้งออกมา ป่นเมื่อคืนแล้วนะครับ ตัวนี้จะอุหมกหม้อนะครับเฮ็ดอุ น้ำน้อยๆนะครับ ใส่หม้อนะครับ ใส่ผักหลายๆ กินกันกับเช้านี้นะครับ เช้า วันอาทิตย์นะครับเสาร์วันหยุดครับพี่น้อง เครื่อง ตะไคร้หอมแดงแล้วก็ พริกสุกนะครับพริกแห้งเบิด ใส่เป็นพริกสุกแทนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะโขลกนะครับให้ละเอียด ประมาณนี้นะครับ ผักหอมบัวกับบ่มีพี่น้อง มีแต่ผักชีลาวนะครับ ใบแมงลักแล้วก็ลูกโดดครับ นี่ มีสำใดเอาสำนั้นละครับ เอามันแค่นั้นละ นี่ครับปลาที่จะอุนะครับ เราก็ล้างเรียบร้อยนะครับ คัด ขี้กระเยอะออกเรียบร้อยแล้วครับ ใส่หม้อเลยครับ ใส่เครื่องลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ น้ำปลาแดกครับ อ่ะประมาณนี้ ช้อนกว่านะครับ ตามด้วยผงนัวครับ แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็เติมน้ำเพื่อคลุกเคล้านะครับ แล้วก็ใส่ผักลงไปครับ โคเรโคเรครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำจะไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ จัดระเบียบเพิ่นครับ ก่อนที่เราจะข้างหม้อนะครับ ข้างหม้อครับ ปิดฝาเลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟกลางนะครับ เมื่อไฟติดแล้วนะครับเราก็จะลงไฟกลางนะครับ นะครับ เราจะไม่คนนะครับ ปล่อยให้เธอสุกไปเลย ผ่านมา เจ็ดนาทีครับ นี่ สิมีปลา หน่อยกุ้ง แล้วก็ มีปลาเข็ง ปลาตะเพียนปลาขาวนะครับ อุใส่กันให้หมด เนื่องจากว่า เรา เฮ็ดกินเองครับ <laughs> เฮ็ดกินเองมีส่ำใดเฮ็ดส่ำนั้นนะครับ มีอิหยังขนใส่ให้หมดนะครับ บ่พออิหยังก็บ่ต้องใส่นะครับ ขาดเหลืออิหยังก็บ่ต้องใส่ <laughs> รสชาติเป็นจั่งใดก็กินไว้ก่อนล่ะครับ นี่ ธรรมศาสตร์บ้านนาครับพี่น้องหาอยู่หากินนะครับได้อิหยังก็กินอันนั้นนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของเราแต่ละมื้อนี่มันหลายครับโอ้ย สิ้นเดือนมาจะค่าหยังต่อค่าหยังค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าอยู่ค่ากินค่านั่นค่านี่ สมปิค่าครับ คนมีค่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันใดที่พอประหยัดเราก็ประหยัดนะครับ อาหารการกิน ที่หาได้เราก็กินนะครับ หาบ่ได้เราก็ซื้อนะครับ พี่น้องอยากกินอันนั้นอันนี้ก็ พอได้ซื้อก็ซื้อนะครับ พอได้กินเองก็หากินเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ หมกหม้อปลานะครับ นี่ แห้งพอดีครับน้ำ <laughs> น้ำเหลือเจือๆนะครับ อืม ผู้ใดมักน้ำหลายกว่านี้ก็ใส่เติมเอาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ส่ำหมกแล้วครับหมกหม้อ หอมครับ ขาดอย่างเดียวคือผักหอมบัวนะครับ แต่ว่าเราใส่หอมแดงนะครับ ใส่หอมแดง แล้วก็ผักชีลาวนะครับผักอีตู ลูกโดดนะครับ รสชาติเป็นจั่งใดเดี๋ยวค่อย ว่ากันครับ และอีกหนึ่งเมนูนะครับ นี่คือของฝากจากเยาวราชนะครับ นี่ครับ หน้าเอามาฝากจากเยาวราชนะครับ ปลาเส้นนะครับ ฮือก๊วย หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าฮือก๊วยนะครับ นี่คือปลาเส้นนะครับแซ่บแซ่บพี่น้องนุ่ม นุ่มๆเลยนะ เวลาเอามาจั่งซี้เราก็มาแช่ช่อง ใต้ช่องฟรีซไว้นะครับ แช่ที่ใต้ช่องฟรีซ เวลาสิเฮ็ดกินก็เอามันนึ่งก็ได้ทอดก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่าวโทนเอามันนึ่งนะครับ นี่ พอมัน ได้ที่มันก็จะ ฟูขึ้น พองตัวขึ้นนะครับ เนื้อนุ่มๆนะครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แต่ว่าบ่าวโทนขี้คร้านตำครับ ก็ใส่กับน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มลูกชิ้น น้ำจิ้มอิหยังก็ได้ครับ กินซื่อๆก็แซ่บครับ สำหรับปลาเส้นนะครับ ฮือกวยนะครับ นี่มื้อนี้วันอาทิตย์ครับพี่น้อง บรรยากาศก็คือ ฝนตกนะครับ ขอนสิแจ้งมื้อเช้า ตอนนี้ก็ยังครึ้มอยู่เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ผู้ใดเอาข้าวมาตากไว้บ่กล้าบ่กล้าสะข้าวนะครับ เพราะว่าบ่มีแดดครับ คลุมผ้าใบไว้เรียบร้อยนะครับ ย้านข้าวเปียก ย้านฝนตกห่ำนะครับนะ นี่ครับ วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใกล้มื้อแล้วครับพี่น้อง ใกล้วันกฐิน หนึ่ง พฤศจิกายนใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดที่สั่งจองบัตรไว้ก็ถ้าบ่ถึงนะครับก็ผู้ใดสิเอาบัตรถือบัตรมาเพื่อที่จะมาชมงานนะครับ สำหรับคนที่สั่งจองรอบหลังวันที่ ยี่สิบ มานะครับก็ให้ทักหาพ่อเอกนะครับ หรือว่าทักมาหาบ่าวโทนได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีบัตรอาจจะส่งไม่ทันนะครับ เพราะว่าเป็นการส่งแบบลงทะเบียนนะครับ พี่น้องไปรษณีย์ก็ สามสี่ มื้ออย่างหน่อยนะครับ หรือว่าอย่างเร็วก็สองมื้ออย่างช้าก็อาทิตย์หนึ่งนะครับ ย้านบ่ทันนะครับ ผู้ใดที่จะนำบัตรมาชมหน้างานนะครับ ส่วนผู้ใดที่จะนำบัตรเพื่อที่จะลุ้นรางวัลเฉยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ารางวัลเขาสิจับหลังจากเสร็จงานพุ่นละครับพี่น้อง จึงค่อยสิจับรางวัลเนาะอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ